นี่ค่ะทุกคน ว้าว นี่ นี่เดี๋ยวนี้ สีสวยมาก สีบลูค่ะ โอ้ย อันนี้เจาะง่าย ว้าว นี่ ฟูบโอ้โห สีสตรอเบอรี่ชัดมาก สีสวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินองุ่นเคียวโฮนะคะ เยลลี่องุ่นเคียวโฮ นี่ค่ะ สีม่วงจะเป็น องุ่นเคียวโฮค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรสบลูองุ่นหรือเปล่า มินก็ไม่แน่ใจรสอะไรไม่รู้นะคะ สีฟ้า อันนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ สีแดงสั่งมา3สีนะคะ ของน้องขันติค่ะ ของน้องขันตินะคะ แล้วเขาก็แถมอันนี้มาให้ด้วย แถมอะไรไม่รู้เม็ดป๊อแปะหรือเปล่ามินไม่แน่ใจนะคะ นี่มินเห็นเขากินกันเยอะมากเลยมินก็เลยแบบอยากลองบ้างนะคะ อยากลองบ้างก็เลยแบบ จะเอามากินนะคะ นี่ เขาบอกว่าแนะนำให้ใส่น้ำลงไปมันจะได้ไม่ติดกัน นี่ค่ะมินไปเอาน้ำมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้ใส่เพราะว่าแบบไม่ให้ไอตัวยางอะค่ะ ตัวยางที่ อันเนี้ยให้มันเกาะกันแบบมันจะได้ไม่ฉีกขาดอะค่ะ นี่เลยกรอกลงไป ทำตามเขาจะมีแบบเวลาเราสั่งใช่ไหมคะเขาจะมีขั้นตอนมาให้เราเลยนะ ก็ต้องอ่านดีๆเด้อไม่ใช่แบบบางคนไม่รู้เคี้ยวยางเข้าไปกินของเขา <laughs> เคี้ยวยางเข้าไปกินด้วยอะไรเงี้ย นี่เลย ตื่นเต้นอะ ไหนลองเทลงมา มินกลัวมันแตกมากเลยอะ แตกแล้วลูกนึง นี่ค่ะ เนี่ย พอมันเนี่ยเวลาเราไปดึงมันอะมันก็จะแตกแบบนี้นะคะ ว้าวดูสิ ว้าวสีสวยมาก กลิ่นหอมองุ่นแบบชัดมากอะจริง จะเอาไปวางไว้ไหนเนี่ย เดี๋ยวกินรสสีม่วงก่อนนะคะนี่เลย เนื้อมันจะแน่นกว่าปีโป้ค่ะ กลิ่นจะ รสชาติจะเข้มข้นกว่าปีโป้ อร่อยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะจะเป็นยางหุ้มก็จะมีเทคนิคในการกินนะคะ <laughs> สรุปจะรอดไหมเนี่ย นี่ เจาะไปทีนึงนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้หุย ชื่นใจ ไหนลองกินรสอันนี้สิ สั่งมา7แพ็คค่ะ สั่งมาแบบเหมือนตายอดตายอยาก นี่ เดี๋ยวกรอกน้ำรอเลย จะได้ไม่แตกเหมือนเมื่อกี้ จะกินก็ต้องมีเทคนิคเด้อ จะกินซุ่มสี่ซุ่มห้าไม่ได้นะ คือตอนแรกอะตอนที่มิ้นสั่ง4แพ็คแรกอะคืออันเนี้ยยังไม่ออก แล้วทีเนี้ยพอมิ้นสั่งไปวันนี้ใช่ไหมพออีกวันหนึ่งอะยี่ห้อนี้ออกมาคือเขาทำแบบรสใหม่อะค่ะกลิ่นรสบลูหรือเปล่ารสบลู เป็นรสใหม่มิ้นก็เลยแบบสั่งไปอีก3แพ็คก็รวมกันเป็น7แพ็คค่ะ4แล้วก็3นี่แช่ไปก่อน จะได้กินให้ครบทุกสีเลย ไม่งั้นอ่ะมันจะแตก เดี๋ยวเรามาเจาะเล่นกันเนี่ย นี่ ทุกคน กระเด็นกระดอนมาก นี่ใส่ไว้ในนี้เลย ต้องมีเทคนิคในการเจาะนิดนึง นี่ นั่นเข้าไปใน อุ้ยเขาทำแบบ มันเป็นเยลลี่ที่แบบเนื้อแน่นมากอะ นี่ค่ะทุกคน ว้าว กลิ่นองุ่นแบบชัดมากอะ ของน้องน้องบอกว่าน้องไม่ได้ใส่แบบน้ำตาลผสมเลยนะคือเป็นแบบ เขาเรียกนะ องุ่นเลยอะเป็นแบบน้ำองุ่นผลไม้แท้เลยอะ แล้วสองอันนี้เราจะได้กินตอนไหน <laughs> เป็นแบบเหมือนเล่นแบบสนุกสนุกอะ เป็นของเล่น เจาะในนี้เลยดีกว่ารอไม่ไหว นี่ นี่เดี๋ยวนี้ สีสวยมากสีบลูค่ะโอ้ยอันนี้เจาะง่าย ว้าว นะเจาะสีแดงบ้าง เนื่องจากเรารอไม่ไหวนะคะ เรารอให้มันแยกตัวกันไม่ไหว นี่ ฟูบโอ้โห สีสตรอเบอรี่ชัดมาก วางตรงไหนดีเนี่ย เอาไว้ก่อน เฮ้ยมันง่ายอะตอนแรกไม่รู้ว่ามันจะแบบ มันยุ่งยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นแบบเหมือนเราเอามาเล่นอะ แล้วก็อร่อยด้วย นี่ ดูสิ ไม่กล้ากินเลยอะแบบมันน่ามันอันนี้มันสวยอะ สวยมาก อันนี้กินแบบยังไม่ได้นี่เลยยังไม่ได้ชิมอันนี้เลย หอมมาก จุดเด่นของเขานะคะ หนุบหนับแล้วก็กลิ่นคือดีหอมมาก หน้าร้อนแบบนี้นะคะกินเยลลี่ กลิ่นเหมือนน้ำบลูเบอร์รี่อะค่ะ หอมมากเลยอะ ออกเปรี้ยวๆหอมๆหนุบหนับ อันนี้หอมกลิ่นองุ่นค่ะอันนี้หอมกลิ่นสตรอเบอรี่หนุบหนับทุกอันเลย สีม่วงเนี่ย หนุบสุด เนี่ย เนื้อเขาจะแบบเนี่ยค่ะเนื้อเขาจะไม่เหลวนะคะเนื้อเขาจะแบบ เนื้อเต่งตึงอ่ะเนี่ย ดูดิ ยืดหยุ่นดีมาก ท้องมิ้นร้อง เขาแถมยาสีฟันมาให้ด้วย แถมมันยังไง ลองกินนะ ไหนๆเขาก็ให้มาแล้วก็กินให้มันครบๆ ตอนเด็กๆชอบซื้อกินเนี่ย เสียง มิ้นเคยเจอนะเขาขายของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีไม่รู้ญี่ปุ่นหรือของเกาหลี แพงมาก มิ้นเห็นเขารีวิวไม่กล้าซื้อกินเลย อันนี้คือ แพ็คละ100 กว่าบาทค่ะแพ็คละ159หรือ100เท่าไหร่ไม่รู้มิ้นจำไม่ได้แล้วมิ้นซื้อมาหลายรอบจัด มิ้นก็เลยลืมนะคะ กระเด็นกระดอนไปไหนเนี่ย หอมมาก หอม เปรี้ยว อุ๊ยโอ้โห เนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังไม่หลุดออกมาเวลาเราดึงมันก็จะหลุดออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สีสวยมาก อร่อยทุกสีเลยแต่ว่าสีนี้จะมีความรู้สึกว่ามัน หนึบดีมากเลยอะเนี่ย องุ่นเคียวโฮ หอม หนุบหนับ รสบลู รสนี้ เปรี้ยวๆค่ะอร่อยมาก มันไม่ขมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟันไม่ขมหรือเปล่า มินที่มินไม่กล้าเจาะแรงเพราะอะไรมินกลัวกระเด็นไปข้างนอกมินเสียดายของ โอ้โห เลย กินหมดเยอะมาก นี่เลยเทน้ำมันในนี้เลย มิ้นจะลองแบบดึงออกจากกันนะว่ามันจะฉีกไหม นี่มันฉีกจริงเลยเนี่ย ใส่ไปเลย นี่ พูดง่ายๆเหมือนเอามาเล่นนะคะ <laughs> แล้วก็อร่อยด้วยได้เล่นด้วยอร่อยด้วย เย็นๆชื่นใจมากมิ้นแช่เย็นมา อร่อยอะชอบที่มันชอบอะไรรู้ไหม ชอบที่มันไม่หวานเกินเพราะว่ามิ้นไม่ได้เป็นคนชอบกินของหวานไง กินง่ายแบบหน้าร้อนแบบเนี้ย คือกินอะไรที่แบบว่ามันคลายร้อน ไม่ปอแปะ เดือดอยู่ในฟัน มือลิ้น ย้อนวัยหน่อย ย้อนวัยในวัย35 ปีนะคะ ใครอยากกินก็ สั่งที่เพจ น้องขันติค่ะ อร่อย รสนี้อร่อย หอม น้องเข้าใจหาของแถมมาที่มันแบบที่มันคล้ายกับไอ้อันเนี้ย <laughs> เยลลี่อ่ะ เนี่ยมันจะติดกันเขาถึง เห็นไหม คือเนี่ยถ้าเราไปดึงอ่ะคือ มันฉีกเลย เดี๋ยวเอาไปแช่แข็งดีไหม กินแบบแช่แข็งว่าจะเป็นยังไง แต่อันเนี้ยอร่อยดีอะเม็ดปอแปะ มิ้นกินหมดซองเลย ยังเหลืออีก4 ซองเดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กๆที่บ้านกิน มิ้นกินแค่นี้แหละ แค่นี้แหละไม่ใช่น้อยๆเลยนะที่กินไปอะ โอเควันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ